พี่ก็งงง
เพื่อนๆทุกคนครับ และคลิปนี้ผมก็ขอพาทุกคนนะครับมาชม
ยอดตรงกลาง
น้องๆเขาตัดผักกันนะครับ ครับก็ช่วงนี้จะมีคำถามที่ถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ
สั้นกว่าที่เรามัดนิดหนึ่งก็เอาไป มัน ไม่ต้อง
คำถามยอดฮิตนั่นก็คือว่าทำไมผักบุ้ง
ผักใหญ่ไม่ต้องปานี
ในช่วงนี้ถึงได้ยอดเล็กแล้วก็พันกันเป็นเถาถั่ว นะครับ ครับเรื่องนี้ความจริงแล้วผมก็พูดมาบ่อยมากนะครับ ถ้าผักบุ้งในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ ผม คิดว่าเราไม่ควรที่จะ ทำให้ผักบุ้งนั้นงามมากจนเกินไปนะครับ ครับทำไมผมถึงได้พูดแบบนั้นครับถ้าผักบุ้งเขางามมากจนเกินไปนักนะครับหรือพูดง่ายๆว่างามพอๆกับในคลิปที่เราเห็นอยู่นี้นะครับผักบุ้งผักบุ้งเขาจะพันกันเป็นเถาถั่วแน่นอนนะครับถ้าผักบุ้งเกินเวนสี่เวนห้าขึ้นไปแล้วหรือมีดที่สี่ที่ห้าไปแล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับผม ขอแนะนำนะครับว่าให้ลดความงามของยอดผักบุ้งลงนิดหนึ่งนะครับหมายถึงว่า ใส่ปุ๋ยให้น้อยลงหน่อยหนึ่งนะครับให้น้อยกว่าปกติน้อยกว่าลงสักนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ต้องน้อยจนใบเขียวอมเหลืองแต่อย่างนี้เขาเรียกว่าใบเขียวเข้มหรือใบเขียวจน ใบดำนะครับอันนี้คืองามเกินไปถ้า
เอายอดนั้นเอา เอา
เปรียบเทียบ เอ่อถ้าเป็นในช่วงฤดูหนาวนะครับถ้าอย่างนี้พันกันแน่นะครับเพราะฉะนั้น ผักบุ้งในฤดูหนาวควรทำให้งามน้อยกว่านี้อันนี้ผมนำคลิปที่ผมได้เคยถ่ายเก็บไว้นะครับมาพูด และให้มีภาพเปรียบเทียบให้เห็นครับผักบุ้งถ้า งามมากจนเกินไปในช่วงฤดูหนาวนี้ ร้อยทั้งร้อยครับ เขาจะต้องพันกันเป็นเกลียวแน่นอนแต่ เราจะทำยังไงไม่ให้ ใบเขียวเข้มขนาดนี้นั่นก็คือเราลดปุ๋ยลงนะครับลดปุ๋ยลงตั้งแต่ เราคิดว่าหนาวจะมานะครับส่วนตัวผมเองนั้นก็จะทำแบบนั้นนะครับแต่แต่ถ้าตัดไม่ทันจริงๆก็ยอดเล็กอีกนะครับอันนี้ก็มันก็มีได้อย่างก็เสียอย่างนะครับของผมช่วงนี้ อาจจะตัดไม่ค่อยทันนะครับเพราะว่าน้องๆเขาได้เดินทางกลับบ้านกันแต่ผมพอจะรู้ในทฤษฎีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัตินั่นก็คือการตัดผักผมอาจจะทำไม่ค่อยทันเท่าไหร่ผักบุ้งก็เลยยอดเล็กนะครับถ้าเลยวันแต่ถ้าผักบุ้งไม่เลยไม่เลยวันนะครับตัดในกำหนดของเขาที่ควรจะเป็น ผมรับรองได้ว่าถ้าผักบุ้งงามน้อยกว่านี้นิดนึงนะครับเขาจะไม่พันกันแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้ซีใบซีดเขียวอมเหลืองแบบนั้นก็ออกดอกอีกนะครับใบผักบุ้งก็ออกดอกอีกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ
ทองยกให้พี่ดูหน่อย
ลดความงามลงนิดนึงนะครับลดความงามลงนิดนึงแต่ก็อย่าให้ใบเขียวอมเหลืองครับ
อ่าโอเค ดีเยี่ยม
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ